เรื่องของโอไมครอนก็มีกระแสเข้ามาแต่เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับก็ยังยืนยันในการจัดงานอย่างเช่นเมืองพัทยานะครับก็ยืนยันครับพร้อมที่จะจัดงานพัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสอง ด้วยมาตรการที่เข้มข้นในเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ ทางด้านของนายสนธยาคุณปลื้มนะครับนายกเมืองพัทยาครับก็ได้กล่าวครับว่าเมืองพัทยาเองมีความพร้อมครับในการจัดงานพัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสอง นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริเวณแหลมบาลีไฮและวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีการจัดงานเคาท์ดาวน์ที่เกาะล้านส่วนเรื่องของการป้องกันครับแม้ว่าณตอนนี้โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนสาธารณสุขเมืองพัทยาเองก็มีความพร้อมในการเตรียมในการตรวจบริเวณ event zone นะครับหรือว่าพื้นที่ที่ใกล้ชิดกับศิลปินก็จะต้องมีการฉีดวัคซีนครบสองเข็มมีการแสดงหลักฐานการผ่านทางแอปพลิเคชันหมอพร้อมพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแสดงผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งจาก เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วก็ใบรับรองจากทางแพทย์ ทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพื้นที่โดยรอบงานจะมีเจ้าหน้าที่คอยสอดส่องดูแลนักท่องเที่ยวด้วย ทางเมืองพัทยาเองครับก็ยังมีการติดจอ แอล อี ดี พร้อมทั้งเครื่องเสียงทั่วบริเวณงานเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถชมผ่านจอ แอล อี ดี ด้วยนะครับที่อยู่ทางด้านนอกงานเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาส่วนงานเขาดาวที่เกาะล้านจะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับก็จะมีการแสดงดนตรีจากศิลปินมีการจุดพลุกลางทะเลเกาะล้านและก็ยังมีถนนคนเดินบนเกาะล้านด้วยบริเวณถนนท่าเรือหน้าบ้านเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเกาะล้านในช่วงปีใหม่ได้มีความสุขในช่วงเขาดาวนอกจากนี้นะครับเมืองพัทยาเองก็ยังมีการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์เพื่อที่จะฉีดให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีเมื่อได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการ เมืองพัทยาเองก็จะเร่งฉีดให้กับเด็กในพื้นที่เมืองพัทยาทันทีนะครับเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนั่นเองครับ
จากในวันจัดงานนะครับที่มีการแสดงแล้วเนี่ยนะครับชาวเกาะล้านชุมชนชาวเกาะล้านผู้ประกอบการก็จะจัด Walking Street นะครับบริเวณถนนนะฮะบริเวณถนนที่ท่าหน้าบ้านนะครับให้เป็น Walking Street นะครับเพื่อที่จะทำให้นักท่องเที่ยวหรือประชาชนผู้ที่เดินทางไปพัทยาในช่วงปีใหม่เนี่ย นะครับได้มีสถานที่หรือว่าได้เพลิดเพลินกับการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่แล้วก็เป็นการจัดระเบียบซึ่งก็ถือว่าทางผู้ประกอบการประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเกาะล้านเนี่ยนะครับก็จะได้รับความสะดวกสบายได้รับความสุขจากการจัดงานเกาะล้านเขาดาวในปีนี้ด้วยนะครับส่วนที่ท่าเรือบริหายแล้วก็ที่ท่าเรือเกาะล้านทุกท่าเรือก็จะมีการ ตรวจ นะครับในส่วนของเรื่องอุณหภูมิหรือว่ามีการตรวจในส่วนของเรื่องผู้ที่จะข้ามไปเกาะล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การฉีดวัคซีนนะครับหรือว่าองค์ประกอบอื่นๆตามมาตรการของสบคและตามมาตรการของทางเมืองพัทยาและหน่วยงานของเราที่ได้มีการกำหนดขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้